สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA Online นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถนี่เลยครับ T ยี่สิบ นี่เลยเป็นรถที่เคยโด่งดังตอน จี ที เอ มาช่วงแรกๆนะนะ เจ้ารถคันนี้เนี่ย ในชีวิตจริงเรามีชื่อว่า McLaren พี วัน นะ เราไป search ดูกันได้นะครับผม นี่ พาเดินดูรอบคันรถเรียบร้อย ฮะ และนี่ก็คือข้างในของรถนะครับผม ส่วนตัวผมไม่ชอบ หน้าปัดไมล์ แล้วก็แอร์ ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนรถบ้านๆไงก็ไม่รู้อะ พวงมาลัยโอเค เกียร์โอเคครับ แล้วก็เบาะประมาณนี้ฮะ โอเค เจ้ารถคันนี้นะครับ อยู่ในหมวด Legendary Motorsport นะ เอาราคาแพงขึ้นก่อนเลย อืม อยู่ไหนนะ <laughs> อืม นี่ครับ มีราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย จะมีของแต่งมากน้อยเพียงใดนะ ไป เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ เราก็มาถึงอู่แต่งรถกันแล้วนะ มาดูกันกันดีกว่าครับว่าเจ้า T ยี่สิบ นี้จะมีของแต่งมากน้อยเพียงใดนะ มาเริ่มจาก bumper หน้าเลยนะ เดิมๆมาแบบนี้นะครับ ของแต่งมีประมาณนี้ฮะ มีให้เลือกสองอย่าง ต่อไปก็ข้างหลังนะ นี่ฮะ มีให้เลือกประมาณนี้ หมดแล้ว <laughs> มันไม่ต่างอะไรเดิมๆจากโรงงานเลย แค่เปลี่ยนสีเองครับ ต่อไปก็ท่อมีให้เลือกประมาณนี้ฮะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะ นี่ครับ ท่อมีให้เลือกมีสามแบบ หมดแล้ว ต่อไปฮูด เดิมๆมาแบบนี้นะ ส่วนตัวเดิมๆนี้สวยแล้วนะ อืม ผมชอบ แต่มีของแต่งมาผมก็เอา <laughs> มีประมาณนี้ฮะ แล้วก็ต่อไปหลังคารถนะ เดิมๆมาแบบนี้นะ แบบโล้นๆเลย แล้วก็เพิ่มตรงนี้มานิดนึงฮะ หมดแล้ว แล้วก็นี่สเกิร์ตข้าง สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงที่ cursor มาผมชี้ นี่นะ แค่นี้เลย <laughs> ครับผม หมดแล้ว รถราคา สองล้านสองแสนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test ความเร็วเจ้ารถ T ยี่สิบ กันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเคฮะ เราก็มาถึงที่สำหรับทำการ test ความเร็วเจ้ารถ T ยี่สิบ แล้วนะ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป ไปแล้วครับ โอ้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนี้ ช้ามากเลยนะ แม่ โอ้ อยู่ก็ก็พุ่งเฉยเลย ไปแล้วครับ ค่อนข้างขึ้นช้ามาก จะร้อยยี่สิบไหมเนี่ย ครึ่งสนามแล้วนะครับ โอ้ โอ้เบรกก่อน <laughs> ได้เต็มที่แค่ร้อยสิบเองอ่ะ เฮ้ย ถามจริงดิ ผมอุตส่าห์คาดหวังว่ามันจะถึงร้อยยี่สิบนะเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวเราไป test การเข้าโค้งของเจ้า T ยี่สิบ กันเลยดีกว่าครับผม แม่ผิดหวังจริงๆ <laughs> โอเคฮะ เราก็มาถึงอีกที่นึงแล้วนะ สำหรับทำการ test การเข้าโค้งของเจ้า T ยี่สิบ นะครับผม มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป ไป อืม ไปแล้ว โค้งนี้สบายๆครับ ฮึบ ฮึบ ต้องควบคุมหน่อย ฮึบ บุ๊บ
Oh shit. Here we go again.
โอ้ย <laughs> โอ้ย พยายามจะเพิ่มความเร็ว <laughs> ไม่ได้ เพิ่มปุ๊บมันหลุดเลย <laughs> ไปครับ ไปครับ ฮึบ โค้งเนี้ย โอ้โห เอา <laughs> อยู่ดีๆก็เกือบปาดฮะ ล้อไม่เกาะถนนเฉยเลย ฮึบ โอ้โห หนึบมาก หนึบ เอ้ย โอ้โห โคตรหนึบเลย เออ ไป ฮึบ เอ้ย โอ้โห รถอยู่ทางโค้งพอดี เสียการควบคุม <laughs> ฮึบ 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 โอ้โห โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเจ้ารถ T20 นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าราคาสอง สองล้านสองแสนเนี่ย ก็โอเคกับรถแล้วนะ ที่มันแบบว่าให้มาเนี่ย แต่ผมไม่ถูกใจเรื่องความเร็ว ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเร็วได้มากกว่านี้ครับคันนี้ โอเคฮะ ถ้าท่านผู้ชมชอบยังไงก็ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมกับผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย